สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ลุงป้าน้าอาทุกท่านเลยนะครับ ผมเบจคนเดินป่านะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมเนี่ยได้เข้ามาในป่าค่อนข้างที่จะลึกเลยนะครับพี่ ก็วันนี้ผมมากัน3คนนะครับ มีเจ้าสอนนะครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็มีพี่ชายนะครับผม
สวัสดีครับ
ก็วันนี้เราทั้ง3เนี่ยจะมาทำกับข้าวกินกันบนต้นไม้บ้าน
กระต๊อบที่พัก
ต้นไม้ เราจะมา ทำอาหารกินกันวันนี้เราจะทำเมนูอะไรนะ
ก็สปาเกตตี้ครับผม
ทำสปาเกตตี้
อืม
ผัดใช่ไหม
ใช่
นี่เลยเราก็ได้เตรียมเครื่องเคียงเรียบร้อยนะครับ ก็ที่นี่เนี่ยอากาศเย็นมากๆนะครับบรรยากาศดีมากแล้วก็ตรงนี้ จะมีกับน้ำตกนะครับพี่ สวยงามมากก็ บ้านหลังนี้เนี่ยก็ใครมาสร้างไว้นะ
อ๋อพี่ชา พี่ชาพวกพี่ชาพี่หนุ่ม
พี่ชา อ๋อพี่หนุ่มมาสร้างไว้
อืม
ก็ดูแล้วเนี่ยน่าจะหลายเดือนแล้ว
หลายเดือนแล้ว
แต่ว่ายังแข็งแรง
ใช่
ยังสามารถนั่งได้หลายคนอยู่
อืม
นะครับ นี่เลยนะครับพี่เดี๋ยวผมก็ จะรีวิวให้ดูนะครับว่าลักษณะเป็นแบบไหนนะครับผมก็ก่อนไปรับชมคลิปนี้นะผมก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์แล้วก็1กำลังใจให้เราทั้ง3คนด้วยนะครับมาเดี๋ยวผมจะ รีวิวบ้านหลังนี้ให้ดูนะครับผมนี่นะครับผมก็ตามเครื่องเคียงนะครับพี่ไม่มีโคกสากนะครับ นี่ตรงนี้เนี่ยเขาจะใช้ต้นอะไรนะสอนเนี่ยจากอ่ะ
ใบกระเพาะ
เอาใบกระเพาะ
อืม ใบจาก
ใบจาก
ไม่ใช่ใบกระเพาะ
ใบกระเพาะนะครับพี่ก็ สามารถหลบแดดได้แต่ว่าอาจจะหลบฝนไม่ได้แล้วเพราะว่า ผุพังแล้วนะครับ นี่เลยนะครับเราอยู่บนห้าง เราก็จะเรียกเป็นห้างหรือบ้านต้นไม้ก็ได้นะพี่นะเพราะว่าตรงนี้ติดลำธาร บรรยากาศนี่คือแบบดีมากเลยนะครับ ไม่ถล่มนะสอนนะ
อืมแข็งแรง
นี่ แข็งแรงนะครับพี่เด่นชัยก็อ่องโปรเลยนะครับ
นอนเลย
นี่เลยนี่นะครับก็ เป็นเส้นสปาเกตตี้นะครับผมสปาเกตตี้กะเหรี่ยง
อืม
ที่ภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าเขาช่วย
ขอช่วย
เขาช่วยแวะ อร่อยนะครับพี่ๆก็ใครไม่เคยกินก็
ลอง
สามารถหากินได้ตาม ร้านค้าทั่วไป ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะครับ แต่ว่าแถวบ้านเราเนี่ยมีเยอะเลยเกือบทุกร้านนะครับผม นี่ก็ก่อไฟไว้แล้วนะ เดี๋ยวผมจะพาไปชมบรรยากาศข้างนอกนะครับ สอนมีอะไรช่วยไหม
ไม่มีเบสถ้ามีเดี๋ยวบอกนะ
โอเค หาฟืนอะไรเงี้ยบอก นี่นะครับก็มี เขาเรียกว่าชนรงค์ ไม่รู้ว่าผมเรียกถูกหรือเปล่านะครับ มันไม่ต่อยคนนะครับพี่ นี่เลยนะครับผม นี่มุมนี้สวยมากข้างล่างนี่ก็ จะสะอาดนะครับผม น้ำตก น้ำใสมากเลยนะ นี่ น้ำนี่คือแบบเย็นมากๆ ก็ คลิปนี้ก็ชิวลื่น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  คลิปนี้ก็ชิวๆนะครับพี่ๆนะ โอเคเดี๋ยวผมก็จะไปช่วยสอน เตรียมเครื่องแกงนะครับผม ว้าว
นี่เป็นสีสันแบบเชฟในป่านะทุกคนนะ ที่มันแท้ๆอย่างเงี้ยเส้นมันจะได้ไม่กองกัน
โอ้
วิธีนี้นะครับทุกคน จะได้ผลนะมันจะเป็นเส้นๆแบบ มันไม่พันกันเหมือนขนมจีน
ขนมจีนมันจะพังใช่ไหมพี่
ใช่อันนี้ไม่พันกันซึ่งมันจะกินง่ายมาก
มันก็กินง่ายเพราะว่ามันเคี้ยวแล้วก็กลืน
ใช่ ถูกต้อง
อร่อยนะเส้นสปาเกตตี้อ่ะ นี่เลยนะครับทุกคน ก็ เราได้เตรียมเรียบร้อยแล้วนะนี่
อืม
เครื่องเคียง อันนี้อะไรอ่ะผักบุ้งเหรอ
ผักบุ้ง หั่นผักบุ้งใส่ไปด้วย
โอ้ ไม่ต้องเอาหมดก็ได้นะพี่เดี๋ยวกินไม่หมด
อืม
หรือว่าทำหมดเลยบอก
ผมว่าแล้วแต่เอาเท่าที่กินหมด
ผมบอกเลยนะว่า สูตรเจนชายอารมณ์ดี นะครับ เดี๋ยว มาแฮซ่าโอเพนแล้ว นี่ผมอยากจะบอกพี่ๆเลยนะครับว่าน้ำพริกของพี่วิชัย อร่อยมากๆน้ำพริกกินแล้วอารมณ์ดีนะครับผม
สั่งผ่านวังเบสได้นะครับทุกคน
ใช่ใครที่สนใจนะครับพี่ก็ ทักมาหาผมได้นะครับนี่
350 กรัม
ราคาเท่าไหร่นะพี่
150 บาท
ราคา150 บาท
3 กระปุกส่งฟรี
โอ้โห
เอาไปแบ่งญาติพี่น้องเอาไป ฝาก เพื่อนๆพี่ๆหรือว่า พี่น้องเราก็ได้นะครับหรือว่าคนที่เรารู้จักคนที่เรารัก
ไหนพี่เปิดดูดิ โอ
นี่เราจะใส่ตัวซึมน้ำมันด้วยนะครับทุกคนนะ
้ นี่ทุกคนครับสีสันน่ากินมากพี่แล้วก็หอม
ใช่ ได้เยอะมาก นะทุกคน150 บาทได้เยอะมากเลยนะครับใช่ลมดี
กินได้เป็นเดือนนะครับผม
ใช่ครับ
มีพี่ FC บางท่านก็ไม่กี่วันก็หมดเพราะว่ามันอร่อยนะครับพี่อร่อยจริงผมไม่อวยนะครับผม
ไม่กี่วันก็หมด บางท่านซื้อไป นี่
นะ
150 บาทสั่งกระปุกสอบฟรีสั่งมาที่น้องเบสเดี๋ยวก็น้องเบสก็จะบอกผ่านผมนะทุกคนนะ
ใช่ครับใครที่สนใจน้ำพริกพี่วิชัยนะครับผม
ช่วยกันอุดหนุนได้นะครับทุกคน นะช่วยกันอุดหนุนนะครับ
ต้องถาม สอนเพราะว่าสอนชอบกินมาก
ผมกินเองหลายกระปุกแล้วครับ อร่อยพี่นะครับ
ใช่ อร่อยนะ
อร่อยจริง
รับประกันทุกคนซื้อไปไม่ผิดหวังนะครับผมนี่
รับประกัน
พริกเผา JN อารมณ์ดีนะครับผม ก็ใครสนใจก็ติดต่อผมได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราก็จะมาทำอาหารกินกันเลยดีกว่านะครับพี่ สวยใช่ไหมพี่
อืม
ทุกคนครับบรรยากาศดีมาก นี่ต้นไม้ผมมาจากแม่ เจอพี่ลมมา มันเป็นมาม่าที่เลย น้ำนี่มาตลอดเลย มีวันหมดอ่ะ ดีอ่ะ แต่ว่าแอ่งนี้น่าจะอยู่ได้นาน แต่เราก็สามารถกินได้แต่ว่าเราต้องต้มก่อน นะครับ น้ำได้แล้ว
น่าทานมากครับทุกคนดูสีสันสปาเกตตี้
สปาเกตตี้ผัดขี้เมา
อร่อยมาก
ว้าว
อร่อยไม่อร่อยดูจากข้างๆนี่ เหงื่อตก
และเป็นอะไร
เหงื่อตก
อ๋อเหงื่อตกนี่แปลว่าอร่อยใช่ไหม
อร่อย
ถ้าเหงื่อไม่ตกอ่ะ
ไม่อร่อย
อ๋อ
เคยเห็นแม่ครัวเวลาเขาทำกับข้าวอ่ะเหงื่อเขาจะตก
นี่ ไหนพี่โอ้โหแบบ นี่สุกแล้วนะพี่ผมว่า
ถูกแล้ว
น่าพร้อมกินแล้วโอ้โหตัวสีสันแบบน่ากินมากเลยนะครับ
อืมอือหือ
อือหือ
มา
โอเค ใส่มาเลยพี่ ว้าวทุกคน น่ากินมาก กลิ่นหอมมากนะพี่
อืม น่าเสียดายน้ำมันน้อย
อืม
คั่วเครื่องคั่วไม่ได้เพราะว่าน้ำมันมันจะแห้งไง
ทุกคนครับ หอมมากเลยทุกคนน่ากินมากพี่
ที่เราต้องคั่วไปคั่วนะสอนนะ
อืม
ส่วนสอนเนี่ยก็เตรียมฟืนเลยนะครับ
กับคือ
เดี๋ยว
แห้งไว้
ใช่เพราะว่าฟืนมันชื้นอ่ะเผื่อแบบ มีคนมาแล้วแบบ จะได้ใช้เนาะ
อืม
โอเคสอนหิวยัง
ยังเลยอ่ะ
ยัง
อืม
มันร้อนอยู่ร้อนมันหายร้อนกันนะ เดี๋ยวเราก็จะมานั่งกินกันเลยดีกว่านะครับผม เป็นไงสอนอร่อยไหม
อร่อยมาก
พี่ชาย
อร่อยมาก
ลองกินดูนะ ที่เขาเรียกว่า ของอร่อยอยู่ในป่า
อร่อยมาก
นี่เลยนะครับพี่
2 วันมานี้กินแต่ของเผ็ดๆไหม
กินกันใหญ่เลยนะครับพี่ๆอร่อยจริงไหนสอน เดี๋ยวผมกินดูนะครับ นี่ผักบุ้งเลยนะครับพี่
เอง
ๆ
ว้าว
สุดยอด กัดโดนพริกแน่เลยเผ็ดมาก
อืม
เนี่ย ขาดไม่ได้เลย พริกเผา เจเอ็นชายนะครับพี่ ตอนนี้เผ็ดมาก กัดโดนพริกแน่เลย
ตอนนี้ร้อนมาก อยู่หลังกองไฟ
ขออีกคำหนึ่งไหม
มา
ลูกชิ้นอยู่ไหน นี่เลย
ว้าว ว้าว
สุดยอดครับ รสชาติอร่อยเผ็ด โอเค
เยี่ยมเลย
เดี๋ยวเรามานั่งกินกันเลยดีกว่า
เด็นมาอย่างนี้
ของแท้ ทุกคน มากินกัน
ที่ ท้องกูชี้กันลูก
อร่อยนะพี่ ลองกินดูเลยเผื่อเข้ากันนะ
เผ็ดยิ่งหายเลยไม่ไหวแล้ว ผูกครัวอย่างนี้นี่อย่าไปเคี่ยวไปกินเป็นก้อนนี่
ทำไมอ่ะ
เผ็ด
เผ็ด นี่นะครับพี่ๆ
อร่อยนะ
น้ำพริก พริกเผาของเจนชัยอารมณ์ดีผมบอกเลยนะกินกับอะไรก็อร่อยนะครับพี่ๆ
ถูกต้อง
นะ ยิ่งมี ผักหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยผักแตง จิ้มแล้วกินผมบอกเลยนะอร่อย
เข้ากับผักทุกชนิด ลูกเนียน
ใช่ ลูกเนียงนี้ผมบอกเลยแซ่บยิ่งลูกเนียงดองอะนะ
อย่างนี้เลย ใช่
ก็ใครที่สนใจนะครับ ทักผมมาได้ นะครับ
ก็ไปชิมดู
ใช่ราคาเนี่ย150 บาทถ้า3กระปุกเนี่ยส่งฟรีนะครับ
จริง จริงสั่งกระปุกก็350 กรัมก็
ใช่
600-700 กรัมแล้วมั้ง
กระปุกหนึ่งกี่กรัมนะพี่
อ่ะ
กระปุกหนึ่งเนี่ย
350 กรัม
350 กรัมนะครับก็อร่อยมาก
ใช่ เพิ่มปริมาณเพิ่มปริมาณด้วย
ไม่ค่อยเผ็ดมากนะครับพี่
พอดี FC ชอบกินไงก็เลยเพิ่มให้เยอะขึ้นจาก
ชอบ
250เป็น3จาก250 กรัมเป็น350 กรัม
หอมมากใครที่สนใจก็ทักเพจผมมาหรือไม่ก็ทัก ผมมาได้นะครับผม
ใช่
อร่อยไหมพี่
สุดตีนจริง
อร่อย
เป็นไง เผ็ดเนาะ
รอบนี้ไอ้เบสมาเอา
ไม่เด็ด
ไม่เบสอะไรนะครับ มันนั่นคือมึงมาเอา
ไม่นะที่เจนชัยไปเอาดิ
สวยนะมุมนี้เป็นตั้งสวยเลย เพราะมันไหลอย่างน้ำไหล
ก็ได้อะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว อิ่ม แล้ว
ดูบรรยากาศดีมากเลย
แต่ถ้าเรากินลงกระเพาะด้วยกาแฟไปตั้ง
ระวัง
อากาศดีนะไม่ร้อน มันก็น่า ขึ้นไม่ได้เลย
มันมีจ้า
เอาสองเดี๋ยวพี่จะเดาให้เดาเหรอ
ผมเอาเองพี่ สุดตีนอยู่แล้ว
จะตั้ง ตอนนี้นะครับพี่ FC เราทั้งสามเนี่ยก็ได้กิน เสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็เตรียมตัวเพื่อที่จะเดินทางกลับนะเพราะว่า เหมือนฝนเนี่ยจะตก เดี๋ยวเราจะรีบเก็บของแล้วก็เตรียมตัวเดินทางกลับละ
อืม
เป็นไงสอนวันนี้
วันนี้ก็
อร่อยไหม
อร่อยมากครับ
ฝีมือของพี่วิชัยนะครับผม
อืม
ก็คือแบบอร่อยมากหมดเกลี้ยงอ่ะพี่ นะครับมากินในป่าแบบเนี้ย แล้วก็อากาศดีมาก เดี๋ยวเราจะรีบเก็บข้าวของ นะเพราะว่าฝน เหมือนจะมานะครับเมื่อกี้เราเนี่ยนั่งกินข้าวอยู่นะเราเกือบหลับ เพราะว่าน้ำเนี่ยไหลลงมาเนี่ย ได้ยินเสียงเราแบบเพลิดเพลินมากเลยนะครับพี่ ก็โอเคทุกคนก็คลิปนี้เนี่ยผมขอจบเพียงเท่านี้นะพี่ FC ท่านใดนะครับที่ชอบคลิปนี้ผมก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์ติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทั้งสามเนี่ย ได้ทำคลิปต่อไปแล้วสอน ไปพร้อมยัง ไปทุกคนไปเจอกันนะครับผมสวัสดีครับ
หมูป่าหรือเปล่า
มีตัวอะไรวิ่งด้านล่าง
นั่นมันวิ่งออกไปทางนั้นน่ะ
นี่นะครับพี่ๆระหว่างทางนะ ระหว่างทางกลับเรามาเจอกับรอยเท้าหมูป่า เป็นหมูฝูงนะครับพี่มีอยู่ประมาณ10 กว่าตัวได้ นี่เต็มเลยอะพี่ นี่นะครับ คือรอยหมูป่านะพี่ๆนะ เหมือนมันจะมาหาอะไรกินสักอย่างหนึ่งอันนี้
รอยมันเละเลย
รอยมันเยอะมากแล้วก็ฝั่งนู้นอีกนู่นอีก
มันเหมือนมันพลิกกินอะนะ
ช่วงนี้เนี่ยหมูฝูงเนี่ยมันอยู่กันเป็นกลุ่มนะครับหากินเป็นกลุ่ม เราเดินเนี่ยเราต้องระมัดระวังนะพี่ น่ากลัวนะครับ
สอดต้องมาระวังนะช่วย
พวกหมูป่าอย่างเงี้ย
ครับพี่
นี้เดินป่า
ได้เลย
หมูฝูงเนี่ยมันเป็นหมูไม่ค่อยกลัวคน
โอเคไปเดินทางกลับกันเลยดีกว่านะครับ
เพราะมันอยู่เป็นฝูง
อืม